4G ประมูลยังไง มีอะไรบ้างที่เราควรรู้ในการประมูล 4G การประมูลคลื่นความถี่ย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนสิงหาคมนี้ ใช้หลักการที่พิจารณาประกอบกับคำแนะนำของ ITU ดังนี้ นำคลื่นความถี่ขนาด 25 เมกะเฮิรตซ์มาประมูล จัดเป็น 2 ชุดคลื่นความถี่ ชุดละ 12.5 เมกะเฮิรตซ์ โดยเป็นการนำคลื่นความถี่ที่สิ้นสุดสัมปทานทั้งหมด มาจัดสรรเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และเป็นขนาดที่ทำให้ผู้ประกอบการจะได้รับคลื่นความถี่ในระดับที่เพียงพอ ต่อการให้บริการด้วยเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาในปัจจุบัน กำหนดให้อายุใบอนุญาตสิ้นสุดพร้อมกันทั้งย่านความถี่ คือ ย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ สัมปทานสิ้นสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2556 มีระยะเวลา 19 ปี นับจากวันที่ได้รับใบอนุญาต ย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ สัมปทานสิ้นสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2561 มีระยะเวลา 15 ปี โดยให้ระยะเวลาการอนุญาตสิ้นสุดพร้อมกับคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่ประมูลไปก่อนแล้ว ขั้นตอนในการประมูลจะปฏิบัติต่อทุกรายเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ กฎระเบียบในปัจจุบันจะอำนวยความสะดวกต่อการแข่งขันในตลาดของผู้ประกอบการรายใหม่ เช่น กฎระเบียบการใช้โครงข่ายร่วมกัน หรือการกำหนดปริมาณถือครองคลื่นความถี่ กำหนดให้ผู้ประกอบการจัดให้มีโครงข่ายเพื่อให้บริการครอบคลุมไม่น้อยกว่า 40% ของจำนวนประชากรทั้งหมดภายใน 4 ปี สำหรับผู้ประกอบการทุกรายตามความเห็นของ ITU ใช้วิธีการประมูลแบบ Simultaneous Multiple Round Ascending Auction ที่เคยใช้ในการประมูลคลื่นความถี่ย่าน 2.1 เมกะเฮิรตซ์ เพราะการใช้วิธีการรูปแบบเดิมจะง่ายต่อการทำความเข้าใจกับสาธารณะ และหากมีผู้เข้าร่วมการประมูลไม่เกิน 2 ราย จะยกเลิกการประมูล การประเมินมูลค่าคลื่นความถี่โดยใช้ 3 วิธี ได้แก่ 1. การหามูลค่าปัจจุบันของกำไรที่เกิดจากการนำคลื่นไปใช้ ร่วมกับทรัพยากรทั้งหมดของผู้ประกอบการตลอดช่วงเวลาของการได้รับใบอนุญาต 2. การประมาณการมูลค่าของส่วนต่าง ระหว่างค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่เกิดขึ้น ในกรณีที่ได้รับและไม่ได้รับใบอนุญาตคลื่นความถี่จากการประมูล 3. การนำสถิติการประมูลคลื่นความถี่จากประเทศต่างๆ มาพิจารณา โดยเป็นข้อมูลสถิติจากการประมูลทั่วโลก หลักการทั้งหมดจะถูกนำมาใช้ในการจัดการประมูลคลื่นความถี่ย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อความสำเร็จในการนำเทคโนโลยี 4G มาสู่คนไทย